อ่ะพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลและทางไกลพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนิดพาพี่น้องย่างเราชมบันยากาดยามแลงๆอยู่ทุ่งนาพี่น้อง ตอนนี้อยู่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องบันยากาดยามแลงๆอยู่ทุ่งนาพี่น้อง มื้อนี้ออกมานาพี่น้องสองมื้อแล้วออกมานาพี่น้อง มาบ้านกับซี่แล้วพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อืมน้องปลาพี่น้องมึงเป็ดมึงห่านพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่าวนิดมาปีนี้พี่น้องแหว สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง สุดต้นเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องประมาณหกที่หกโมงเลยพี่น้องที่ทุ่มหนึ่งใกล้หกโมงนี่แหละ เจ็ดนาฬิกาเลย สิบแปดนาฬิกาเลยที่ว่ากรุงเทพนะ ในบันยากาศพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องอย่างเราชมบันยากาศในเมืองแรงพี่น้อง เย็นดีพี่น้อง นี่พี่น้อง ดกว่าพี่น้อง ม่วง ม่วงไข่พี่น้อง หลายต้นเลยพี่น้องเห็นป่ะโหต้นหนักพี่น้อง นี่พี่น้อง ดกว่าพี่น้อง เบิ่ง มีหลายต้นนี่พี่น้องคู่ต้นนะพี่น้อง ประมาณสิบกว่าต้นพี่น้อง ดกเลยพี่น้อง แต่ละต้นนี่ โอ้ต้นหนักอะไรพี่น้องเดี๋ยววันนี้จะชูให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ต้นหนักพี่น้อง น่ะเห็นไหมพี่น้องขาวอย่างม่วงเนี่ยพี่น้อง อ่ะเห็นป่ะ ที่มันได้ซูมมานะ นี่ มะม่วงพี่น้อง นี่ทางเมื่อบ้านเมื่อนี่ตัวนี้ทางคลอง ตัวนี้ นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยววันนี้พาไปเบิ่งอีกต้นม่วงต้นหนึ่งพี่น้องมันหลายต้นเท่าไหร่พี่น้อง เพื่อบด <laughs> เพื่อปลดประจำการพี่น้อง สมัยก่อนวันนี้ ใช้เรือตัวนี้พี่น้อง พายเรือมาจาก พายดงบอนพี่น้องนี่แหละ มันมีปลดประจำการเลย นี่ เดี๋ยววันนี้ที่อย่างเราพาพี่น้องอยากชมบันยากาดยามแลงพี่น้อง บันยากาศบ้านเราพี่น้องเป็นยังไง ค่ำเลยพี่น้องไก่เริ่มขึ้นคอนเลย ที่เหลือบันยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เย็นเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวไปที่ ชูเบิ่งพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง น่ะต้นน่ะ โอ้ไก่มันตื่นพี่น้องเนี่ย มะม่วงนี่พี่น้องสิบกว่าต้นนี่ดกเลยพี่น้องแต่ละต้น โอ้ย เตอะยังวะ เติกยัง ยามมื้อแลงนี่ เดี๋ยวสิซ้อมไก่นอนพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไก่ คั่วไก่พี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิคั่วไก่ต้มพี่น้อง ต้มไก่เมื่อเผื่อผูกแขนลูกสาวพี่น้อง แขน น้องอลินน้องนาริน แขนน้องดาริน แต่สิจับตัวใดพี่น้อง พูดแหละเดี๋ยวถามมันนอนพูดแหละขึ้นคอนเดี๋ยววันนี้สิจง จับได้บ่ ต้องซ้อมมันนอนพี่น้อง ที่เราบันยากาดยามแลงๆพี่น้องทงไร่ทงนาพี่น้อง อาจสิมืดเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งไร่ทุ่งนา บันยากาดยามแลงนี่มะม่วงพี่น้อง ดกทางไหนพี่น้อง นี่หาในเทียงนี่นี่ นี่ ประมาณสิบกว่าต้นพี่น้องดกแทบทุกต้นเลยพี่น้อง ก็จำหนึ่งแรง ที่บัดนี้ไทย ทางนั้นมันจะเป็นสวนยางพี่น้อง เขาเป็นนายพูนเป็นสวนยาง แต่ก็เป็นป่ามันพี่น้องเข้าไปพู สวนยางป่ามัน นี่ก็มาขวดพี่น้องหมากเลย กินได้เลยพี่น้องนี่สุกดำอยู่เลย โอ้ยามหนึ่งแรงพี่น้องไอ้ม่วนบันยากาศบ้านเฮาพี่น้องกินฮอด ไปอยู่กรุงเทพก็กินฮอดบ้านพี่น้องบันยากาศเก่าๆนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิกินให้เบิ่ง มืดเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิมืดมื้อนี้ ถ่าย ถ้าก็ออกมาแต่หัวแต่หัวแต่สวนพี่น้องค่ำเลย ซอยค่ำนะหกโมงละอืมบันยากาศ อาจสิเป็นมืดแน่ เบิ่งม่วงๆพี่น้อง ตกจังไดพี่น้อง อืม สามสิกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังหน่อยนี่ต้นนี้ก็พี่น้อง ต้นนี้ม่วงไข่ อืม นี่ต้นนี้เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง อืม ต้นนี้ก็ได้พี่น้องดกจังได ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องง่าก็จะหักพี่น้อง ต้นมันเนี่ยอืมมาขวด เบิ่งพี่น้อง อืม ง่าก็จะหัก อืม สิบกว่าต้นบ่มีต้นใดว่าสิบ่หมากพี่น้อง หมากเบิด นี่ ดกบ่พี่น้อง สุดยอดบ่ ทำสิกินปีนี้พี่น้อง นี่ นี่ อืม ลกเข้าไป อืม เดี๋ยวจากมือวันนี้สิพา พี่น้อง เอฟ ซี ลงไปข้างล่างพี่น้องลงไปทางทุ่งไหนาพี่น้องลงไปปูนทางหน้าผู้ ลงไปห้วยพี่น้องห้วยตัวนี้มันจะขึ้นไปยอดบักภายหนองบอนพี่น้อง ห้วยตอนเดียวเมื่อได้ว่างๆวันนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ย่างเลาะห้วยพี่น้อง ขึ้นสุดพูเลยพี่น้อง ชมบรรยากาศในห้วยพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไงพี่น้อง ตอนนี้เป็นป่า ที่แหละบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ตกค่ำมากะเสียงจักจั่นเสียงนกเสียงหนูพี่น้องห้อง โดนได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเงียบเหงา ก็สบายดีพี่น้อง นี่ เงียบเหงาดีพี่น้อง สะดวงกับน้องอาลินอยู่บ้านพี่น้อง สะดวงกับดารินนารินอยู่บ้าน อยู่นำแม่เพิ่นเพิ่นให้วันนี้เพิ่นให้ออกมามันแดดพี่น้องวันนี้ย่างออกมาบางเที่ยงนี่ คล้องกับปอมย่างลงมา โอ้ทางเมือพี่น้อง นี่ เมื่อบ้านนี่เข้าบ้านแต่บันดงบ้านวันนี้อยู่พี่ ตอนนี้มันนาดุเขียนตัวนี้ ตัวนี้บันดงเมื่อทางนี้แต่ว่าน้ำคลองนี่แหละเลาะคลองนะเมื่อ บรรยากาศในเมืองแรงพี่น้อง วันนี้ก็เลยออกมาผู้เดียวย่างออกมาเลยกับซุมไม่เท่าซุมน้องเมื่อเลย เดี๋ยวเขาก็ออกมาออกมาวันนี้ก็จะกลับเมื่อ ใครเขาเมื่ออาบน้ำยังที่บ้าน เขายังแล้วเขาออกมาวันนี้ก็จะได้เมื่อตำหลังพี่น้อง ขี่รถเมื่อ บรรยากาศ ม่วนพี่น้อง บรรยากาศยามแรงๆปัจจุบันมีแหละพี่น้องความม่วน นี่แหละทหารพี่น้องนี่ ทหารยามได้เนี่ย ทหารประมาณ หัว สี่ห้าโตพุ่นได้สี่ห้านายพุ่นได้ทหารเนี่ย มาแล้วพุ่นได้กาขาด ให้สิมาหลักเป็นหลักไก่ก็ได้ คันบ่มายังแล้วก็เขาหลักก็ดีพี่น้องเอ้ยเป็ดไก่นี่เป็ดลาย ไก่ลายนี่เขาหลัก อืม ควาย บรรยากาศบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อเลยพี่น้อง มีโอกาสก็เลยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เย็นพี่น้อง เงียบเหงาดีพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับผมยังไรเด้อพี่น้องเด้อพอได้เบิ่งอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามพี่น้องคือเก่าอะไรพี่น้อง กินฮอดพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่า บ่ว่าที่อยู่ต่างแดนบ่ว่าที่อยู่กรุงเทพบ่ว่าที่อยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้องมาบ้านก็จังซี่แหละพี่น้องใช้ชีวิต หาที่แหละพี่น้อง อยู่บ้านก็ใช้ชีวิตแบบนึงพี่น้อง อยู่กรุงเทพเขาก็ใช้ชีวิตแบบนึงพี่น้องเขาต้องปรับตัวพี่น้อง เขาบ่ให้ธรรมชาติปรับกับเฮาเขาต้องปรับกับธรรมชาติ อยู่ให้ได้กินให้เป็นอีหยังก็อย่า คือบ่าวนิดนี่แหละพี่น้องกินไปเบิด ปอกกระป๋อม กบเขียดพี่น้องขึ้นมาเยียง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ